สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ นี่พบพ้อกับ yaiban อีกคือเก่า yaiban พามาเบิ่งอันสวนจ้า ที่ปลูกแตงไว้มื้อนั้นเนาะ พามาหดหมากแตงนี่เกิดอยู่จ้า นี่ใส่ไปมื้อนั้นใส่ไปอัน 5 เม็ดหรือ 4 เม็ด บางขุมก็เกิด บางหลุมก็เกิด เกิด 5 เกิด 4 เกิด 3 แล้วแต่เนาะจ้า เกิดอยู่ แต่ว่าต้นเขามุกดีดีเด้ เห็นบ่ ใส่ฝุ่นขี้ไก่ให้นั่นนะ รองพื้นให้ ดู ต้นอ้วนบ่พี่น้อง ต้นอ้วนดีอยู่เด้ ถือว่าต้นอ้วนดี เฮาก็สิถอนออกเนาะ ถ้ามันหลายเฮาก็ถอนออก เฮาไว้แค่สามจ้า เอาไว้แค่สามเด้อ ถ้ามันหลายเกินเฮาก็เอาออก อันนี้มันมีพอดีพอดี บางอันก็เกิดสาม เฮาก็ไว้สามพอดีเลยจ้า ต้นมุกดีขนาด เฮาใส่ฝุ่นไปดินเขาก็จะดำจังซี้เนาะ ดำดีเด้พี่น้อง เกิดดีอยู่จ้า โอ้ อันนี้เกิดเยอะเลย อันนี้เกิดหลาย เกิดหลายเฮาต้องเอาออกจ้า เอาออกเด้อนี่เด้อ เกิดหลายเฮาเอาออกเลยจ้า บ่ต้องเอาไว้หลาย เอาไว้สามต้นก็พอ เอาไว้แต่ต้นมันใหญ่ ถ้ามันห่างกันแน่ก็เอาไว้สี่ก็ได้ เฮาถอนออกเลยจ้า ให้มันเหลือสาม สามกับสี่เนาะ อันนี้ยังเกิดหลายแท้นี่ โอ้ย อันนี้ใส่หลายแท้นี่ หลุมนี่ เอาถอนออก ต้นไหนบ่สมบูรณ์คือเฮาสิถอนออกเนาะจ้าเนาะ ถ้าต้นไหนไม่สมบูรณ์เราถอนออก อย่าไปเอาไว้ ดูใบมันก่อน ต้นไหนไม่สมบูรณ์ นี่ เอาไว้แค่สามสี่ต้นเนาะ จ้า มันจะมี มันเป็นบางอันบางหลุมเนาะ จ้า นี่ เอาถอนออกเลยจ้า นี่ เอาไว้แค่สามเนาะ เอาไว้แค่สามพอ พอดีสามต้นหรือสี่ต้นนี่แหละ บางหลุมก็จะเกิดซ้ำนี่ เฮาก็เอาจากที่หลุมมันหลายเนาะจ้าเนาะ หลุมมันหลายแล้วเฮาเอามาใส่นี่ หลุมมันหลายแล้วเฮาเอามาใส่ เฮาเอามาใส่เลย เฮาเอามาใส่อันปลูกให้มันได้สามสี่ต้นเนาะ อันนี้หลุมนี่เยอะอยู่ เพราะว่า yaiban ปลูกเผื่อไว้อยู่ นี่หลุมนี่หลายคักพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายคัก ใส่ไปเท่าใดก็เกิดเท่านั้นเด้อ บางหลุมก็ นี่ เฮาหย่อนออกเลย เฮาหย่อน เฮาก็หมายถึง หดน้ำให้มันซุ่มๆ เฮาก็จั่งหย่อนไปใส่อันหลุมที่มันเกิดหน่อยเนาะ นี่ เฮาไงจั่งซี้จ้า นี่ มาเลย เอามาใส่นี่ เอามาใส่หลุมนี่ นี่ กวดกวด นี่ นี่ นะ ใส่สามใส่สี่ก็พอดี เอาไปอีกอันนึง หาต้นที่มันสมบูรณ์ นะ หดให้มันซุ่มๆ จั่งซี้ หดให้มันชุ่มๆ เนี่ย โอเค น้ำมาหดบัด เอาน้ำมาหดมัน ใส่น้ำเข้าไป ใส่เปียกๆ ไปเลย เพราะว่าเฮาย้ายหม่องเขาเนาะ ให้มันชุ่มๆ ไปเลย อันนี้ก็ถอนออก เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งว่าหลุมใดมันอันนี้เนาะ หลุมใดมันน้อย เฮาก็สิเอาจากหลุมหลายมาใส่ หลุมนี้พอดี สี่ต้น เราจะไม่เอาออก หลุมนี้เกิน หลุมนี้เกินอยู่ โอ้ย แต่ต้นมุกๆ เบิ่งจ้า เบิ่ง ปลูกได้จักมื้อแล้ว แต่ว่ามันเกิดแต่ได้ที่ 3 มื้อเกิดเลยแหม แต่ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนั้นเนาะ หลุมนี้ก็สี่ เกิดสี่พอดีวะนี่ เกิดสี่ เกิดห้า ก็เอาถอนออก นี่ ปลูกง่ายเด้อจ้า ปลูกแตงอะ บ่เคยได้ฉีดยาจักเที่ยวเด้อ แมงก็เอาน้ำอันนั้น เอาน้ำอันนั้นหดก็ได้ น้ำอันฮอร์โมนแหละ หดฮอร์โมนไข่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะหดฮอร์โมนไข่ให้กับอันสมุนไพร สมุนไพรใส่ให้ ยองใบบักอัน โอ้ ยองใบตะไคร้จ้า ยองใบตะไคร้ เออ เฮ็ดไป อันนี้ก็ยกออกจ้า เนี่ย เราจะจ่งไว้สี่ต้นก็พอ อันนี้ก็สี่พอดีเลย ปลูกสี่ก็ขึ้นสี่เด้อนี่ มีอยู่ละสามหลุมประมาณที่ yaiban ใส่หลายเนาะ เผื่อไว้ว่า มีหลุมใดบ่เกิด เฮาก็สิได้เอามาซ้อนใส่ อันนี้ปลูกแค่ 20 หลุมนึง เพราะว่าอันสถานที่บ่มี เฮาต้องล้อมไก่นำแหมค่ะ เพราะว่านี่มันมีไก่ มันมีไก่ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชม ได้ผลดีจ้า ได้ผลดี อย่าลืมไปเฮ็ดตามเด้อ ใส่ขี้ไก่รองพื้นมันต้นใหญ่ต้นอวบ เออ มันต้นใหญ่ต้นอวบเนาะ ต้นใหญ่ต้นอวบได้ผลดีอยู่ นี่มันจะต้นอวบแบบนี้นี่ต้นนี่ ถ้าเฮาบ่ใส่อันฝุ่นให้ต้นมันก็สิจ่อยๆ นี่อันนี้มีสองนี่ ปลูกสี่แต่ว่าได้สองนี่ เฮาต้องไปเอามาทดแทน เอาที่อันหลุมที่ใดเขาหลายเนาะ หลุมมีห้ามีหก เฮาต้องเอามาใส่ ให้มันได้สามหรือสี่พอดี ก็สิบ่ปลูก หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งก็ห่างกันประมาณนี้แหละจ้า นี่ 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 หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งห่างกันประมาณนี้ เมตรหนึ่ง ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งจ้า นี่ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็รวยรวยรวย อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ yaiban แหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ yaiban แหน่เด้อทุกคน สวัสดีจ้า